ลงทุนต่อไร่เท่าไหร่ครับ
ลงทุนไปประมาณไร่ละหมื่นหมื่นนิดๆครับต่อไร่
ต่อไร่นะ ไร่ละหมื่นนิดๆเนี่ยนะ
ครับ
แล้วฮะ และรวมไอ้ไร่ละหมื่นนิดๆนี่รวมอะไรบ้างครับ
รวมตั้งแต่
ค่าพัน
ระบบน้ำ
ค่าพันระบบน้ำ
พัน ท่อน้ำท่อสายน้ำหยด
ท่อ สายน้ำหยด
ทุกอย่างครับค่าลงค่าแรง
ค่าลงค่าแรง
ค่าเตรียมดินเตรียมอะไร
อันนี้คือ ค่าเตรียมดิน
ครับ
อันนี้คือต่อไร่
ครับต่อไร่
โอ้โหหมื่นหมื่นเดียวก็ถือว่าราคาไม่สูงนะ
หมื่นนิดๆครับ
สิบเอ็ดไร่ก็
ลงทุนประมาณแสนนิดๆครับแสนต้นๆ
แสนต้นๆนะครับแสนต้นๆในคือนั่นนั่นคือลงทุนรอบแรก
ครับ
รอบรอบเดียวสิไม่ใช่
ครับลงลงทุนรอบเดียว
รอบเดียวไม่ได้ลงทุนหลายรอบ
ครับ
อันนั้นคือรอบเดียวแล้ว วันนี้เดือนที่หก
ครับเดือนที่หก
เห็นว่าได้ทุนคืนแล้ว
ครับ
ก็ได้แสดงว่าก็ได้ไปแสนกว่าบาทแล้วล่ะ
ครับ
ใช่ไหมครับ แสดงว่าเป็นพืช